สวัสดีครับมาพบกับรายการ SJ สายเมา Official นะครับผม วันนี้เราจะพาทุกๆท่านนะครับ มาดูผมกิน กบย่างนะครับ กับดอกใบกัญชานะครับผมที่ยังเป็นใบหางกระรอกนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็จะมากินคู่กับ นี่ น้ำจิ้มที่แบบโคตรโคตรแจ่มอะน้ำจิ้มมะเขือเทศนั่นเองครับอ่าซอสมะเขือเทศ น้ำจิ้มนี่แบบ อร่อย แต่ก่อนอื่นนะขอซิปปลีน้ำทอมแป๊บหนึ่งซิปน้ำทอมแป๊บอืมโอเคนะครับ เราก็เปิดรายการแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาดูดก่อนหนึ่งหลุมนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าก่อนที่ผมจะได้มันมาเนี่ย คือ เชื่อไหม พี่ขับรถอยู่เว้ยสเคิร์ตหัวมันเลยแบล็เชี่ยเฮ้ยไหนๆก็แม่งโดนละ ลงปุ๊บสองแก้ว แล้วก็หยิบ แล้วก็เดินมา แล้วก็ใส่ไว้หน้ารถครับ แล้วก็ขับรถมา พอมาถึงบ้านปุ๊บชำแหละอย่างไว แล้วก็ย่าง อ่า ออกมาอย่างนี้เลย กรอบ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 เดี๋ยวใส่กันหนึ่งหลุม เดี๋ยวรู้เลยว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวมันจะกินอร่อย เพราะตอนนี้รสชาติมันมันจะกินได้ ตอนตอนตอนนี้ผมก็ยังกินไม่ได้นะ แต่หลังจากที่ใส่ไปแล้วอ่า มันจะต้องหิวหิวมากแน่นอน หิวจนที่แบบว่าซัดซัดไม่เหลือ อืมจัดไปไฟ
ไฟแรง
เอาออกให้หมดปอดจริงๆนะครับผม เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้เทคนิคนี้เดี๋ยวผมสอน โอเค เรามาเริ่มกันเลยจาก ใบกัญชากับขามันนั้นขาข้างๆกับ ดอกกัญชาออร์แกนิกนะครับ อันนี้ผมไปขอมาจากลุงเขานะครับผมโหดูครับ แล้วก็จิ้มซอสมะเขือเทศนะครับ อย่างนี้นะครับท่าน อ่า ลองลองลอง อืม โคตรฉ่ำ คือแรกๆที่เคี้ยวเข้าไปพอจิ้มเข้าไปปุ๊บอะความรู้สึกนะ จิ้มกับซอสมะเขือเทศความรู้สึกเหมือนได้กิน เค เอฟ ซี แม่งก็เหมือนไก่ทอดเลย เหมือนไก่ทอดเหมือนไก่ทอดทั่วไปเลย แล้วดอกเนี่ยแม่งมันกรอบมากเลย รู้สึกเหมือนเคี้ยวยา <laughs> อืม นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมากิน เฮ้ย เอา เอาเนื้อมันดีกว่า เอาเนื้อมันตรงนี้เลยนะ เอ้ย ตรงนี้ดิ อ่า อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่ง เพื่อคนดูทุกคนนะครับ อีกช่อหนึ่งครับ แต่ความรู้สึกมันเหมือนหญ้าจริงเลยเว้ย นี่นะ แห้งๆเลยนะครับผม ทำไมเราไม่ไปเอาดอกสดวะ ดอกสดก็มี หลังบ้านก็มีปลูกไว้ นี่นะครับ รสชาติมันจะเป็นยังไงหนอ ทุกคนก็ลองไปทำกันได้นะครับ อ่า ดูดู อือหือ อือหือ อร่อยตรงซอสมันเนี่ย ซอสมันหวาน ผสมกับเนื้อที่นุ่ม อือหือ บอกได้เลยว่า โคตรอร่อย สำหรับผมนะ เพราะผมชอบกินซอสมะเขือเทศอยู่แล้ว ส่วนตัว อืม อร่อย นี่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  เราจะมากินเครื่องเครื่องในกันบ้าง นี่นะครับ ตับ ลองดู อืม เอ้ย ทำไมมันขมอ่ะ กลัวไม่ใช่ตับละ <laughs> ไอ้ทำไมมันขมวะ นั่นลองลองลองชิ้นนะครับ เออ อันเนี้ยไม่ขม เออ เมื่อกี้ขมมาก ขมฝาดเลยนั่นนั่นขมกว่าน้ำท่อมอีกอะ <laughs> น้ำท่อมว่าขมอะไรจะเจออันนี้ขมกว่าอีกอะ อืม ในระหว่างที่เรากินขาไปแล้วนะครับผม ผมก็จะต้อง เหลือครึ่งหนึ่งไว้ให้น้องพงด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีตัวเดียว <laughs> นี่นะ แต่เราก็จะค่อยๆกินไปนะครับ อืม นี่นะครับ อันนี้ผมก็จะเหลือให้น้องพงนะครับ เดี๋ยวผมก็มากินส่วนนี้นะครับ สหายสายเขียวมีอะไรก็แบ่งๆกันนะครับ รู้ว่าหิวนะครับทุกคนนะ อืม โอ้โหดูมันเดียวดูมันกุ้งเดียว เออดูมันกุ้งอ่ะดูมันกบเดียว กับหนังกับกรอบอ่ะ นะ อ่ะ อีกรอบหนึ่ง แต่เจอเมื่อกี้น่าจะเป็นดีนะครับที่ผมกินเข้าไปอ่ะ เนาะว่าไหม
น่าจะใช่นะ
แล้วมันก็ขมมากเลยเมาหัวเลย จิ้มซอสแล้วนะครับ
อืม
อร่อย อร่อยมาก อร่อยที่สุด อืม เดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นั้นเดี๋ยวผมจะมีเมนูแบบอย่างอื่นบ้าง เอาแบบพิสดารกว่านี้เลย ถ้ากินกับปลาไหลอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ปลาไหลย่างน่าจะอร่อยครับ มันก็เป็นกบที่แบบ โคตรฉ่ำอ่ะ แต่เนื้อแม่งเฮ้ยกูเมื่อไหร่จะได้กินโอ้โห โอเคนะครับผม ผมก็กินหมดไปแล้วนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับผมแล้วส่วนนี้ก็จะให้น้องพงนะครับ อ่า ก็เป็นอะไรที่แบบ อร่อยมาก อือหืออย่างฉ่ำ ดูมือมือนี่อย่างมันเลย แล้วก็ไม่เค็มด้วยเพราะว่าใส่เกลือน้อย น่าใส่เยอะกว่านี้หน่อยครับ โอเคนะครับ เราก็มาเติมกันต่อนะครับผม สายเขียวทุกคนนะครับ พยายามนะครับช่วงหนึ่งที่คุณเติมนะครับถ้าไปเจอแบบ อัดแท่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราแบบไม่หิวข้าวนะ ดูดไปเยอะมันจะทำให้เราแบบไม่อยากกินข้าวไม่อยากกินนู่นกินนี่กินอะไรนะ ก็พยายามกินนะพยายามกินเยอะๆนะครับ อ่า โอเคหนึ่งไฟยูฮู สดชื่นยูฮูโอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ SJ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราก็จะมาทำอะไรแบบใหม่ๆ อยากให้ผมทำอะไรเม้นได้เลยนะครับ เอฟ ซี ที่เม้นติดตามผมทุกคลิปอะผมขอบคุณมากเลยนะครับ มีอยู่หลายคนเลยนะครับ ก็ อยากให้ผมทำอะไรก็เม้นเข้ามาได้เลยนะครับผมผมก็จะหามาทำให้อย่าง กินของหวานกินอะไรอย่างเงี้ย อ่า ต้องมีแน่นอนของหวานอาหารไทยนะครับ ผสมแบบ ใบกัญชาแล้วก็กินกันโอ้โหแน่นอนแล้วก็เติมโอ้โห มันต้องมีสคริปต์แล้วนะครับ แล้วถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็เขียนมาได้นะครับผมอ่าใครชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ SJ นะครับ ก่อนจากกันนะครับ วันนี้นะครับผม เราก็ไม่มีอะไรพิเศษมากมายนะครับ <laughs> ไม่มีเลยจริงๆ ก็ เพื่อท่านผู้ชมนะครับ สหายสายเขียวทุกท่าน ผมจะใส่อีกหลุมหนึ่งก่อนปิดคลิป โอ้โห ไม่ไหวละ
ทำไมอ่ะ
แต่ก็อยากอยากแบบ ถ้าใส่อีกหลุมนี่คือที่นอนได้เลยนะเนี่ยเมาก็เมา
เมาอ่ะ
มันกินในนี้ก็แบบ ฉ่ำแบบเขียวแบบ กบนี่ก็เหนียวแบบเคี้ยวแบบฟักชวักชวักโอ้โห แต่ไม่เป็นไร เพื่อ เอฟ ซี ของเรานะครับ แล้วก็เติมได้ นะครับผมอืม ใส่ไปยูฮูในขณะที่ท่านดูเรา เราก็ขอให้ท่านนั้นเอาบ้องมา เติมกับเรานะครับผมเพื่อจะได้บรรยากาศ จะได้อรรถรสอ่าว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงนะครับ <coughs> แล้วก็ขอบคุณหลายคนเลยนะที่ดู ดูตั้งใจดูจนจบนะครับคลิปผมก็ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าหนึ่ง โทรศัพท์นะอันนี้พูดตามตรงเลยนะโทรศัพท์มันไม่ มันช้านะโทรศัพท์มันช้าแล้วก็ ตัดต่อไม่ได้นะครับมันได้แต่ลง แล้วตัดต่อปุ๊บมันค้างเหมือนเก่าแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าผมซื้อโทรศัพท์ใหม่แน่นอน ผมก็จะตัดต่อแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ เอาเร็วๆแบบนี้ไปก่อนอ่า โอเคจัดไป แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อกำลังใจเพื่อคลิปที่มีคุณภาพต่อไปนะครับมันส่งผลมากโอเคนะครับผม ก่อนจากกันใส่ละยูฮู บ๊ายบาย